สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญดวงพระฤกษ์ พระพุทธชินราชนะครับ เข้าพิธี นะครับ เสกพิธีจักรพรรดิปีพ.ศ. 2515 นะครับของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับแต่องค์นี้นะครับ เป็นพุทธสมาคมนำเข้านะเป็นคนจัดสร้างนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทอง นะสวยสดงดงามนะครับผม นะแต่ร่วมเสกในพิธีใหญ่ นะพิธีจักรพรรดิ นะมหาจักรพรรดิเนี่ยปรากฏว่า นะครับ เสกโดยคณาจารย์109 รูปนะครับ109 รูป 109 รูปโดยที่มี อาจารย์เทพสาริกบุตรนะครับเป็นเจ้าพิธีในงาน นะครับฉะนั้นรุ่นนี้ก็เลยหากันเยอะ แล้วก็เหรียญนี้ก็ทำสวย นะครับ หลักๆก็จะมีหลวงปู่ สุขเสกนะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับหลวงปู่ทิมวัด ละหารไร่หลวงพ่อมุ้ย นะครับหลวงพ่อกวยหลวงพ่อโต๊ะหลวงปู่โต๊ะ นะครับสี่องค์นี้ก็เจ็ดขาแล้วนะสุดยอดละห้อยแบบสบายใจนะครับ ห้อยกันแบบ มีพุทธคุณสูงปี๊ดเลยนะฮะ ถ้าทำกิจการใดก็มีความเชื่อมั่นนะครับ ว่าผ่านอุปสรรคแน่นอนขายของดีแน่อะไรเงี้ยนะครับผม เอาไปช่วยเรื่องของกำลังใจ นะครับ เกจิพุทธาภิเษกนะครับ2วันวันที่19ถึง20มกราคม2515ปัจจุบัน2567ผ่านระยะเวลามาแล้ว42ปีนะฮะ เหรียญนี้42ปีนะแต่เจ้าของเดิมรักษาดีนะสวยกิ๊บเลยสวยกิ๊บ นะครับ อธิษฐานจิตโดยอาจารย์ทองหลวงพ่อทองนะครับวัดพระป่างสิงห์บุรี นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปัจจุบันวัตถุมงคลท่านก็มีราคาแพงนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อนาค วัดนรนาถ สุนทริการามกรุงเทพนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ หลวงพ่อมงคลกันก็เรื่องของคงกระพัน มหาอุด หลวงพ่อหอมวัดชาติหมากนะครับดังเรื่องของ พวกหนุมานพญาวานรนะฮะหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองหลวงปู่สุขท่านมาดังเอาพิธี 2500 นะครับพิธีพุทธศตวรรษเนื่องจากว่าพระเนี่ยท่านเป็นพระต่างวัดนะครับก็จะพระในเมืองหรือพระดังๆสมัยนั้นที่ยังไม่ดังฮะพระดังๆพระในเมืองก็จะอยู่ข้างในวิหารเสกในวิหารแต่ว่า พระที่มาจากต่างวัดก็จะให้นั่งข้างนอกนะครับแล้วก็ นั่งในเต็นท์ประมาณนี้แล้วฝนตก บอกว่าฝนตกแล้วท่านไม่เปียกเลยคนก็สงสัยแปลกใจนะครับไม่สาดแล้วไม่เปียกอะไรเงี้ย ก็เลยท่านก็เลยโด่งดังมาแบบนั้นมาแล้วก็วัตถุมงคลท่านก็เลยมีราคาแพงนะครับหากันแบบราคาแพงมาก นะฮะไม่ค่อยมีนะเจ๊เกเยอะนะครับฉะนั้นก็ รุ่นนี้ดีกว่านะฮะรวมหมดเลย นะครับ ราคาก็อยู่หลักพันนั่นเอง นะครับของท่านอยู่ในหลักหมื่นหลักแสนนะฮะ พระของหลวงพ่อสุขนะฮะ องค์ถัดมาที่เสกก็คือหลวงพ่อสดวัดหางน้ำ องค์ต่อมาก็หลวงพ่อชื่นวัดตำหนักเหนือต่อมาก็หลวงพ่อบุญวัดวังมะนาว หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์เนี่ยก็ดังแล้วหลวงพ่ออยู่วัดใหม่หนองพระองค์ หลวงพ่อกับ วัดโกกกากหลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูหลวงพ่อพิงค์ก็ดังเรื่องของ เหรียญมหาอุดนะเหรียญท่านดังรุ่นก็คือรุ่นบางตอเหรียญบางตอคือคนเอากลับใส่เหรียญนั้นรุ่นนั้นไปแล้ว เมียบางตอฟันไม่เข้าก็เลยเรียกว่าเป็นเหรียญลูกบางตอ หลวงพ่อชื่นวัดคุ้งศาลาหลวงพ่อสนิทวิทยาการวัดท่าโขง หลวงพ่อคำนะครับวัดบำรุงธรรมหลวงพ่อผันวัดราชเจริญหลวงพ่อผันก็วัตถุมงคลท่านก็ตามหากันนะฮะ พระครูพุทธฉายาภิบาลวัดพระพุทธฉายนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อมุ้ยเนี่ยวัตถุมงคลท่านก็มีราคาสูง ใช้ดีนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อมุ้ย นะครับแพงนะครับแล้วก็องค์ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อถิน วัดป่าเลไลวัตถุมงคลท่านก็หลายรายการก็จะมีราคาสูงนะครับ พระวิบูลย์เมธาจารย์วัดดอนเจดีย์หลวงพ่อของวัดไผ่หลงวัวหลวงพ่อกีวัดหูช้างนั่นก็เป็นศิษย์สาย วัดประดู่ทรงธรรมตกศิลาพุทธเวศนะครับ ท่านเป็นศิษย์ดีเด่นเลยนะเข้าทางที่วัดของวัดประดู่ทรงธรรมก็จะมีจารึกชื่อ บนแผ่นเลยนะครับ อ๋อนะครับพอดีมีลูกค้าถามเข้ามานะโทรศัพท์มาถามวัตถุมงคล นะครับก็ตะกี้เราจบที่หลวงพ่อกีนะหลวงพ่อกีวัดหูช้างนะครับเราติดสายวัดหูช้างกันนะครับ ศรัทธาท่านมากนะครับวัตถุมงคลท่านก็ราคาก็โอเคนะฮะราคาค่อนข้างสูงกันหลวงพ่อเผือกวัดสาลิโขก็เป็นอีกองค์ที่อธิษฐานจิตนะครับ ท่านก็ทำหลวงปู่ทวดวัดสาลิโขนะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ แล้วก็มีพระครูประกาศสมาธิคุณวัดมหาธาตุนะครับ พระเทพโสพลหรือว่าพระสมเด็จพระริยาจารย์วัดชนะสงคราม หลวงพ่อเต๋นะครับคงทองวัดสามงามกระดังเรื่องของกุมารทองนะหลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อเล็กวัดหนองดินแดง หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ท่านก็เป็นอาจารย์ของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ปัจจุบันท่านก็คือสมเด็จพระสังฆราชนะครับกรมพระวชิรญาณสังวรนะครับ เมื่อก่อนท่านชื่อสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ สังฆพระสังฆราชองค์ที่19นั่นเอง องค์ต่อมาที่อธิษฐานจิตก็คือหลวงพ่อตมะนะครับท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์นะครับหลวงพ่อตมะก็เป็นพระโพธิสัตว์ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุม หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ วัตถุมงคลท่านก็มีราคาแพงนะครับ เป็น อาจารย์ของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นะครับ อาจารย์ผ่องจินดานะครับ วัดจักรวรรดิ พระครูปี ยานุรักษ์นะครับวัดพันอ้น นะครับ พระวิรุณธรรมโกวิทวัดเจดีย์ สถานนะครับ พระครูมงคลคุณาธรนะครับ วัดหม้อทองคำหลวงพ่อบุญมีวัดท่าสตอย หลวงพ่อแสนวัดท่าแหน นะครับดังนะครับเรื่องของคงกระพันนะครับ หลวงพ่อแสนวัดท่าแหน หลวงพ่อเมืองวัดท่าแหน หลวงพ่อชุบวัดเกาะวาลุการาม ธรรมะลำปางนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเกษมเขมโกหลวงพ่อเกษมท่านเป็น พระอรหันต์นะครับ ผมเป็นพระอรหันต์นะครับ รู้จักกันดีนะฮะหลวงพ่อเงินวัดเขาสากหลวงพ่อบุญสมวัดหัวข่วง พระครูพระวิบูลย์วชิรธรรมนะครับวัดท่าพุทราหลวงพ่อจ้อยวัดศรีสมพรหลวงพ่อจ้อยเนี่ย ผมเคยคุยกับหลวงปู่เล่งนะครับ วัดดงแขวนเนี่ยท่าน ศรัทธาหลวงพ่อจ้อยมากท่านบอกว่าหลวงพ่อจ้อยเนี่ยท่านย่นระยะทางได้นะครับ ผม เป็นเรื่องกล่าวแต่หลวงพ่อจ้อยไม่ได้เป็นอาจารย์ของหลวงปู่เล่งนะฮะแต่หลวงปู่เล่งท่านรู้ตรงนี้ดีนะครับ องค์ถัดมาก็เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นาเซียนปัจจุบันให้เก็บนะฮะต่อไปจะมีราคาแพงนะครับหลวงพ่อพรหม หลวงพ่อโอดวัดจันเสนหลวงพ่อขัด วัดท่าโบสถ์องค์ถัดมาที่สำคัญก็คือหลวงพ่อกวยนะครับวัดโกสิตารามปัจจุบันวัตถุมงคลท่านมีราคาแพงหายากมากนะครับ แล้วก็พระท่านใช้ดีนะครับ ร้านเคยมีลูกค้านะครับมาคุยให้ฟังนะครับ ว่าเขาใช้แต่พระของหลวงพ่อกวยเพราะว่าใช้แล้วก็ เมื่อก่อนเคยล้มละลาย นะครับ พอ ห้อยบูชาพระหลวงพ่อกวยก็ปรากฏว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาเขาเลยประหยัดเงินเก็บเงินสะสมมาเรื่อยนะครับ สะสมเงินมาเรื่อย นะครับ ก็มีฐานะดีขึ้นมานะครับ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มเนี่ย หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ไปพบท่านนะครับกายเนื้อเลยนะครับ ที่พระจุฬามณีเจดีย์สถานนะครับบนสวรรค์นะ ส่วนหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำท่านไปได้กายด้วยจิตนะครับอธิสมานกายแต่ไปเจอหลวงพ่อเกลือหลวงพ่อจวนไปได้กายเนื้อเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่ อาจินไตยนะครับใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อไม่รู้ทำไงแต่ผมเชื่อนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่ท่านไม่โกหกอยู่แล้ว ไม่รู้โกหกเพื่ออะไรนะเพราะว่าคุยถึงคนอื่นนะไม่ได้คุยถึงตัวท่านเองหลวงพ่อดวง วัดทองนะครับอธิษฐานจิตหลวงพ่อโต๊ะวัดเกศชัยโยหลวงพ่อออดวัดท่าช้างก็เป็นเกจิที่เสกแล้ว นะครับเรื่องของโคงกระพันนะครับหลวงพ่อกวยเคยบอกนะครับท่านมาเสกร่วมกับหลวงพ่อกวยในวิธีจตุรมิพรชัยนะครับวัดจีนนะครับ2518หลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงนะครับก็มาหลวงพ่อนอง วัดกลางท่าเรือก็คงกระพันนะครับหลวงพ่อกวยเคยพูดเอาไว้นะครับในพิธีพุทธาภิเษกนะครับปี2518นะครับพิธีจตุรพิธพรชัยวัดจีนนะครับ หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ธิราชนะครับวัตถุมงคลท่านก็มีราคาแพงนะครับตะกรุด นะครับองค์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อมูลนะครับ หลวงพ่อละมูลนะครับวัดเสด็จหลวงพ่อมิ่งวัดกกนะครับก็ดังนะครับหลวงพ่อเสง วัดน้อยนางหงองค์ต่อมาก็หลวงปู่โต๊ะวัตถุมงคลท่านเป็น ที่ทานท่านก็มีราคาเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะ ครับดังนั้นห้อยองค์เดียวครบเลยนะครับได้พระ เกจิมารวมที่ทานจิตเพียบเลย พระครูภาวนาภิรมย์วัดปากน้ำนะครับหลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรนะครับหลวงพ่อโดวัดนามาตูม ดังๆนั้นเลยนะหลวงพ่อโดวัดนามาตูมแล้วก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะวัตถุมงคลท่านมีราคาแพงนะพระผง พายกุมารต่างๆเหรียญเหลินนะ องค์ต่อมาก็เป็นพระครูวชิรรังสีวัดมฤคทายวันนะครับพระครูคุณายานวัดไอกลาง หลวงพ่อเกศวัดเกาะหลักก็มานะครับผม พ่อต้นเย็นวัดโคกสะท้อน นะครับพระครูพิสารพัฒนกิจวัดประดู่พัฒนารามพัทลุงอาจารย์นำแก้วจันทร์นะครับสายเขาอ้อก็มานะครับอาจารย์คงบ้านสวนก็สายเขาอ้อนะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเกตหลวงพ่อผางนี่ท่านเป็นศิษย์สายพระจันทร์มั่นนะครับเจ้าผางนี่สายจันทร์มั่น ปุริยเถระหลวงพ่อจันทร์หลวงปู่จันทร์วัดสำราญหลวงพ่ออ่อนวัดวิชานิยมครูบาวางวัดบ้านเด่นก็เรื่องของเมตตามหานิยม นะครับ พวกม้าเสพนางต่างๆนะครับท่านดังนะครูบาตาลวัดเชียงทองหลวงพ่อเกศวัดศรีเมืองหลวงพ่อปี้วัดบ้านดานลานบ้านด้านลานหอย นะครับ พระครูคีรีมาธรรมคุณวัดวารุการามพระครูพิสารธรรมคุณวัดธรรมยาธรรมปัญญารามพระครูไกรราชสมานคุณวัดกงไกรราช อาจารย์พวงวัดสว่างอารมณ์พระอาจารย์ฉลองวัดสว่างอารมณ์ พระครูพินิจธรรม พานวัดวังแดงพระครูธรรมานิสิตวัดบ้านไร่อาจารย์ชัยวัดกลาง หลวงพ่อบุญวัดน้ำใสหลวงพ่อจันทร์วัดหาดสองแคว พระพิษณุบุราจารย์วัดพระศรีมหาธาตุวัดสมุทรละไม วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ พระครูศิลาสัมปันนะครับ อาจารย์สำรวยนะครับวัดสระแก้ว พระครูอภัยจริยาภรณ์วัดใหม่อภัย ยารามนะครับ พระครูวินัยทรสุเทพวัดแสงดาว อาจารย์ถนอม วัดนางพญาถนอมท่านก็ทำเรื่องของนะครับนางพญาย้อนยุคนะครับของวัดนางพญาดังมากนะครับหลวงปู่แขก วัดถึงตะบะเลดิตนะครับท่านก็ดังนะปัจจุบันท่านก็ละสังขารไปแล้วนะผมเคยไปกราบท่านใจดี หลวงพ่อไข่ นะครับวัดศรีนารามหลวงพ่อเปื่องวัดกุหาสวรรค์อาจารย์พิมพ์วัดกุหาสวรรค์หลวงพ่อเฉลิมวัดโพธิญาณหลวงพ่อเปื้องวัดโพธิญาณอาจารย์ชุ่มวัดกรมทัน อาจารย์โตวัดสมอแค่หลวงพ่อพันธ์นะครับวัดบางสะพานดังนะครับหลวงพ่อพันธ์ ดังในจังหวัดพิษณุโลกมาเป็นพระพื้นถิ่นที่ดังมากนะครับอาจารย์ทองม้วน วัดวังทองอาจารย์นวล วัดนิมิตธรรมารามอาจารย์ธงชัยวัดวชิรธรรมราชา นะครับแล้วก็ เกจิทั้งหมดพระสงฆ์หมดรวม109รูปนะครับร่วมพิธีพุทธาภิเษก สวยนะครับด้านหน้าเป็น เหรียญนี้เป็นพระพุทธชินราชนะสวยสดงดงาม เลี่ยมรักษาผิวอย่างดีนะฮะ ข้างหลังก็ นะ พระฤกษ์พระราชทานนะครับ เหรียญพระฤกษ์พระราชทานพิธีจักรพรรดิ นะ จักรพรรดิ มหาพุทธาภิเษกนะครับ ที่เป็นฤกษ์นะฤกษ์พระราชทานไฟนะฮะ พุทธสมาคมจังหวัดพิษณุโลก 20 มกราคม 2515 หน้าห้อยนะครับเหรียญอาร์มหน้าห้อย ใครชอบเหรียญอาร์มนะครับเหรียญนี้เลยนะครับ หน้าห้อยหน้าบูชารายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ